เมื่อนาตาชาไปจกปูนมาแล้วจะโดนตำรวจจับ บอกเลยว่าวุ่นวายกันทั้งสอนอ
เหินด้วย
ไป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 
เออเบอร์ลุงอ่ะ
เร็ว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  แล้วรถจะพังแล้ว โอ้โห
นาตารอดเหรอ
โอ้ยตกรถเลย
นาตา นาตารอดไปก่อน
เออเกินไปหรือเปล่าโอ๊ย
ขอล็อกเลยขออนุญาตเลยขอล็อกตัวเลย
ไม่รอดแล้วเนี่ย
ไปไหน
โอ้โห เกินไปหรือเปล่า
ไปไหน หืม
786อะไรนะลุงขอเอาให้ครบเลย
หืม หืมโอ้ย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 
ชน
โอ้ยแล้วทิ้งหมาเลยเหรอ
ปล่อยหนู
ทิ้งหมาเลยเหรอ
ปล่อยได้ไหมปล่อยได้ไหม ปล่อยก่อนโอ๊ย
ไม่อยู่นิ่งๆสิให้จับไหมให้จับนิ่งๆได้ไหมให้จับนิ่งๆได้ไหมจะได้ เอ้ยแล้วอะไรได้ไง
จับดีจับดี
อะไรไม่ได้ นั่นแหละเอ้ย เอ้ยพี่
โอ๊
สไลด์ไม่ได้
ย ทำไมสไลด์ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ นี่เลยจะให้อุ้มดีๆไหมให้อุ้มดีๆไหม
โอเคค่ะให้อุ้มดีๆก็ได้
โอเคโอเคปลดให้
ไม่ดื้อจริงๆจะไม่ดื้อเลยไม่ดื้อเลยนะนาชาไม่ดื้อจริงๆจริงๆเป็นกับตัวกับใจแล้ว
ดูดิ
<laughs> จริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยพี่นาตาชาอย่า พี่นาตาชาครับอย่าได้ไหมครับขอได้ไหมครับขอได้ไหม ขอได้ไหมครับพี่นาตาชา อย่าดื้อได้ไหม
ไหนขอร้องสิขอร้องสิ
เอ้ยพี่ย่าเหนื่อยอ่ะ
ชุมป้า
นะนะนะ
ชุมป้ากำลังพาไปสอนอเหรอคะ
ขอบคุณครับ
แหละ
นั่นมันคิมิโนโตะ
มาพี่ แองเจลพี่แองเจลน้องพี่แองเจลน้อง
โอ้ยขออนุญาตเลยหนึ่งชั่วโมงขออนุญาตเลย
ไม่เอา ไม่เอา
มันทนไม่ไหวมานานแล้วคนเนี้ย
ไม่เอา
เขาดื้ออ่ะเจียวเกียวเจียวเกียวทีพี่
นั่งดูเลยนั่งดูเลย
หนี
เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะแล้วเขาจะหนีไปไหน
หนี
เขาดื้อยันในสอนอเลยอ่ะ เฮ้ยนี่เออนี่เขาวิ่งอย่างนี้ใส่ผมไปพี่ตอนอยู่หลังนะเขาวิ่งแงะเนี่ยผมยิงไม่โดน
哎呀，哎呀妈咪，气的！